เอาให้ทายงามๆ
อันเดียวตินี่
อุ้ยบุญบักหลาย
บ่เดียวยังเหลือ
เอา
ตังเฮ็ดซ้ำนี่
ลิ้นหนึ่งนี่แหม
แม่น
แม่น
เอาปาดคือสิใหญ่แท้
ใหญ่
โอ้ลิ้นควายบ่ลิ้นคนเนาะ
ย่างลิ้นจ้า โอ้ย่างย่างลิ้นลิ้นลิ้นงัวลิ้นควาย
ลิ้นวัว
ผ้าลิ้น
ลิ้นหยังตา
ผ้าลิ้นก็เรียกผ้า
ยังไม่ถึงขั้นผ้าค่ะตอนนี้ย่างอยู่ค่ะ
ย่างอยู่ค่ะ ย่างลิ้นโอ้
พูนพูนจะได้กิน
กินบ่เป็นเด้อ แต่ว่าสีสันเป็นตาแซ่บเอากลับด้านดู กลับด้าน
อร่อยแน่นอนค่ะอุ
ว้าย้พุ่นน่ะ
ย
สีเป็นตาแซ่บบ่จ้า
แต่แซ่บอีหลี
ย่างลิ้นเดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดซอยหั่น
อืมบอกมาเราน้ำลายแตก
เอาอันนี้กำลังกำลัง กำลังหวานหวานล่ะติกันผู้ใดกินดิบนี่
เป็นแต่แซ่บเนาะ ก็สิกินซ้ำนี่ล่ะเอา
สิกินซ้ำนี่ได้เนาะ
อืม
ก็ถ้าเบิ่งบัดซอยบัดเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆ ซอยยั่วซื่อๆติป้า เอา แล่นลงเขียง
อืมแซ่บ ย่างลิ้น
เอาก็คือบ่เฮ็ดจั่งซี้จิ้มกับแจ่วกับผักโลด
อืมแซ่บคือหยัง
เออยังแซ่บแล้ว แต่ว่าถ้าเฮ็ดแซ่บ
ย่างลิ้นว่าซั่น
เฮ็ดแล้วแล้วแห้งแซ่บกว่า มันใส่อันนั้นกันบ่ต้องกินให้เดียวนะ
เผ็ดเผ็ดกินหยังก็เผ็ด ย่างลิ้น
ผ้าลิ้น
ผ้าลิ้น
อืม
ตาเพชรมากคือหยังเด้อเนี่ย
แม่นบ่
แม่น
ผู้ใดมักมาเด้อบัด
พ่อใหญ่เพชรกับหนูนี่สิกินของคือกันแต่ว่าหนูก็กินอัศจรรย์กว่าเพิ่นไปอีก
แจ่วมะจุ
แจ่วจูบ่ได้ปรุงแล้ว